เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและความกล้าหาญในการเผชิญนั้น เส้นทางนี้เป็นเส้นทางของผู้ที่มีหัวใจที่กล้าหาญเท่านั้น เป็นหนทางของผู้ที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว เป็นหนทางที่เราต้องเดินคนเดียว เราจะไปถามใครเราก็จะได้คำตอบเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยสงสัยแล้วเราไปถามใครก็ไม่ได้คำตอบเหมือนกัน ไม่มีใครสามารถตอบคำถามเราได้ เว้นแต่ตัวเองว่าเราต้องการอะไร เมื่อเรามีเป้าหมายว่าเราเป็นไปเพื่อจะพ้นทุกข์ตามพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นกำลังทั้งหมดที่เรามีอยู่นี่แหละ จะเป็นตัวผลักดันให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ ในทุกๆวันตื่นขึ้นมาเหมือนก้าวเท้าลงสู่สงครามในทุกๆวันแม้มือจะสั่น แต่ก็ยังประคองดาบไว้อยู่ในมือ ยังไม่ปล่อยดาบนั้น ดาบที่ว่านี้ไม่ใช่โลหะที่แวววาว แต่มันคือศรัทธาที่เราเชื่อว่าเราจะตามเสด็จของพระพุทธเจ้าทันได้แน่ คือมันมีความเชื่ออยู่ในใจอยู่ แม้ว่ามือจะสั่น คือเราจะเหนื่อยมามากมายขนาดไหนก็ตามแล้ว แต่ศรัทธานี้เราจะไม่ปล่อย เพราะเรามีเป้าหมายเดียวคือเราจะต้องตามเสด็จให้ทันพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหมือนกับบันไดให้เราก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่สิ่งที่มาขวางกั้นเรานะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องข้ามผ่านมันไป มันเป็นเหมือนกับขั้นบันได ให้เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพให้มันเติบโตขึ้นมาได้ มันเป็นไปตามเหตุของมัน ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้เรียนรู้ในการเผชิญ เลยต้องอาศัยเหตุนะแห่งความท้อใจนี่แหละ ความเหน็ดเหนื่อยความเมื่อยล้านี่แหละ แต่ศรัทธาเราไม่ปล่อย แต่ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักได้นะ แต่เราไม่ได้ถอย